นี่นะคะ ลุงมาแล้วนะคะ
ดังเลยครับคุณลุง
ล้มซ้ายล้มขวาล้มหน้าล้มหลัง
ล้อมแล้วเนาะคนหล่อ
โอ้แสงลุงมีแสงเยอะเด้
เขาเรียกงานอะไรเอง
ฮะ
งานอีหยัง
เอองาน
บุญเดือนสาม
งานบุญเดือนสาม
บุญเบิกฟ้า
บุญเบิกฟ้าเดือนสาม
บ้านบ่อแก้วครับเมื่อกี้เราเลี้ยวเข้ามาเป็นบ้านบ่อแก้ว
ตำบลบ่อแก้ว
อ๋อตำบลบ่อแก้วด้วย เป็นบ้านตำบลนะครับก็เลยจัดงานใหญ่แบบนี้นะครับ
วัดนี้จะเป็นวัดที่ มีคนมาปฏิบัติธรรมอันดับที่หนึ่งของสกลนคร ลำดับที่หนึ่ง อันนี้คือวัดที่ สายบุญ
นี่นะคะลุงนี่นะคะป้าเนี่ย
ห้องน้ำร้อย
ป้าขอหน้าปกเนี่ยสวยเนี่ยขอหน้าปกได้
สวัสดีครับ โอ้คนหล่อเนาะ
อ้าว
ฮัลโหล ก็เป็นการแสดงโชว์นะครับ จากคณะสว4สอำเภอบ้านม่วงนะครับ ก็มาฟ้อนโชว์ ในไร่ลมพัดพาวนะครับลมพัดพาวพี่น้องเลย ลมพัดพาวหนาวในใจสั่นเพิ่นว่า เยอะนอนฝันขึ้นฮอดเจ้านอนจนเท่ากับบ่ฝันเพิ่นว่า ได้แต่นอนฝันอยู่หันหลัง ได้เสียงลมมันพัดมากก็ขึ้นฮอดผู้สาวพี่น้องเลย อ้าวพี่น้องเอ้ย ใครว่าเมืองอีสานเศร้ากับจูงแขนเดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นว่าเสียงพิณเสียงแคนยังเจ้าเจ้ามันสิเศร้ามันจังไดนะครับมีแต่มวลความมวลเสือนโฮแซวเนาะบ้านเฮาเมืองเฮาอำเภอเฮาต่อไปก็จะเป็นการแสดงโชว์นะครับของตำบลโนนสะอาดนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับผู้ที่จะเดินแบบก็เตรียมไว้เลยนะครับขอให้ท่านได้เตรียมไว้ จากหน่วยงานองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็จากห้างร้านต่างๆที่จะมาเดินแบบโชว์นะครับเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะให้ท่านได้โชว์นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็มาฟังมาเบิ้งนะครับการแสดงของพี่น้อง ตำบลโนนสะอาดนะครับ จากพี่น้องตำบลโนนสะอาด เชิญเลยนะครับ เชิญเลยเชิญเลยวันนี้มาเต็มที่นะครับ มีแต่คนสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย สอยกันนะครับสอยกันประเพณีบุญเบิกฟ้าเดือนสามที่เฮาไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะครับประเพณีบุญเบิกฟ้าเป็นของพี่น้องได้เฮาสู้คู่สู่คน
บุญเบิกฟ้าเดินสามนะคะ FC
สอยกันอนุรักษ์
เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะ
วัฒนธรรมประเพณี บุญเบิกฟ้าเดือนสามที่เฮา เฮ็ดเป็นตัวอย่างแก่ลูกแก่หลานนะครับลูกหลาน
นี่นะคะ
แต่เฮาก็สิได้สืบต่อ ก็ได้อนุรักษ์
บุญเบิกฟ้านะคะเดินสามเนาะ
เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ให้คงอยู่คู่กับอำเภอเรากับจังหวัดเรา วันนี้เต็มที่เลยนะครับมาเยอะโนนสะอาดก็ไม่ธรรมดา พร้อมนะครับเพลง เพิ่นบอกกับดีเจแล้วล่ะโอเคเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งใจเย็นๆบุญบ้านเฮา <laughs> อากาศก็เริ่มเย็นนะครับ
โทษเด้อค่ะ
ผู้เรือหนาวก็ใส่เสื้อกันหนาวน้ำเด้อ
โทษเด้อค่ะเด้อ
มาบนเสือนอแซวครับอุ้มลงพูดให้สิพาพี่น้องโมนน้ำมือนี้ ฟ้อนไปพร้อมเล่นไปพร้อมนะครับฟ้อนอาหาร มีหลายรูปแบบ จากอุ้มลุมภูไทย วงดนตรีเพื่อการกุศลนะครับซอยงานชุมชน งานวัดงานว่า เดี๋ยวได้เข้าไปซอยการซอยงานกันติดต่อ ท่านผอ.ไพศาลพลศักดิ์หรือว่าท่านผอ.แจ็คผอ.ขวัญชัยแห่งราช เป็นเรื่องนอกเพลงที่เอาหาอยู่ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จะเล่นเพลงใน YouTube นะช่วงนี้คนใช้ เครือข่ายเยอะอาจจะไม่เสถียรเท่าไหร่ สำหรับคลื่นสำหรับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ FC นะคะตอนนี้เราก็เนาะ
เน็ตอินเทอร์เน็ตนะครับ เอาใจเย็นๆเถอะเฮา
กำลังนะคะอยู่
พี่น้องกลับมาเด้อพี่น้องกับที่หนังอยู่ในบ้านเนี่ย
ต้องมาหนัง
ก็ยินดีชื่นชอบขอชมเชยนะครับ พี่น้องบ้านบัวแก้วที่เฮาแต่ละคุ้มมันก็มีกระท่อม
ต้องมาหนังอยู่นาใดๆอยู่หมดเนาะ
นะครับ มีบ้านวิถีของแต่ละคุ้ม
มาหนังแถวนี้ได้อยู่หมดเนาะ
โอ้เฮ็ดได้งามนะครับ ผู้เริ่มมากกะย้องนะครับผู้เริ่มมากกะส้มเชยถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ส่งไปให้พี่น้องเบิ่งผลอยู่ต่างประเทศ เพิ่นเห็นแล้วก็สะอ่อนขึ้นฮอดบ้านนะครับไปอยู่ต่างประเทศเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเมืองนา ส่งให้ลูกให้หลานเบิ่งอยู่ต่างจังหวัดพร้อมต่างประเทศก็มีนะครับ อนุรักษ์เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของอำเภอไทเฮานะครับ
ขอหนังน้ำแน่เด้อ
งานนี้ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับบ่แม่นงานของสภาวัฒนธรรมเด้ บ่แม่นของอัน ประธานเพิ่นเป็นงานของพี่น้องไทเฮาผู้คน
นี่นะคะ FC
ช่วงนี้ก็ขอบคุณมายังองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนค
ขอบคุณเช่นกันนะคะ FC นะคะเรามาถึงแล้วนะคะงานบุญเบิกฟ้านะคะของ
รนะครับ ท่านดร. ชูพงษ์คำจวง นะครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครที่ให้งบประมาณสนับสนุน
ชาวภูไทยเนาะ ของ บ้านม่วงนะคะ FC นะคะบุญเดือน3เนาะ
ประเพณีบุญเบิกฟ้าเดือน
เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เนาะ
3 นะครับ สนับสนุนงบประมาณมา
ก็ต้องขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะ
600,000 บาทนะครับ ก็มา
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ใช้ในกิจกรรมต่างๆที่พวกเราได้ทำตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ
มานะคะ FC แม่ถิ่นพามาดูแล้วนะคะ
จนมาถึงวันนี้ แล้วก็ยังเหลืออีกวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้อีก 1 วัน
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะมี